สวัสดีครับผมวิวัฒน์ครับวันนี้จะมาติดตั้งประตูบานเลื่อนนะครับแต่เป็นลักษณะแขวนนะครับเป็นประตูไวนิลนะครับเหมาะสำหรับภูมิประเทศที่มีความชื้นและความร้อนนะครับ ก็จะเอายกสูงมาจากพื้นเดิมหน่อยนึงนะครับ5เซนเพราะว่าพื้นเดิมยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับก็จะเผื่อขึ้นมาที่5เซนนะครับแล้วก็จะมีการกั้นห้อง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อได้เลยนะครับ
มาดูขนาดประตูครับกว้างที่80เซนครับสูงที่1.80 เมตรครับ ตะปูเกลียวที่แถมมากับประตูครับ ตัวบังคับประตูบานเลื่อนด้านล่างครับก็จะฝังฟุกยึดกับคอนกรีตไว้ด้านล่างนะครับกับกระเบื้อง โครงที่ใช้ทำแขวนประตูและกั้นห้องนะครับเป็นเหล็กขนาด1 นิ้วครึ่งคูณ1 นิ้วครึ่งแล้วก็1 นิ้วคูณ1 นิ้วครับ เริ่มตัดเหล็กกล่องขนาด1 นิ้วครึ่งคูณ1 นิ้วครึ่งครับทำเหล็กแนวตั้งนะครับ ก็จะเจาะฟุกเหล็กใส่ที่ฝาผนังก่อนนะครับ แบ่งครึ่งกลางเสานะครับเจาะตรงกลางเสา ก็ต้องขันฟุกให้แน่นด้วยนะครับเวลาเชื่อมจะได้ไม่มีปัญหา ฝังทั้งหมด3จุดครับหัวกลางท้ายนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือการจับระดับน้ำนะครับ ด้านนอกด้านข้างนะครับให้ลูกน้ำอยู่ตรงกลาง center ของ2ขีด แล้วก็ค่อยเชื่อม ส่วนด้านบนสุดก็จะเชื่อมติดกับโครงหลังคาไว้เลยครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราก็จะมาที่กลางเสาแล้วนะครับ แล้วก็จับระดับน้ำที่โครงเหล็กด้วยเพื่อที่จะเจาะ ก็ทำเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาหาระยะขนาดวงกบประตูด้านบนนะครับเพื่อที่จะแขวนประตูครับแล้วก็มาร์กไว้ โดยจะประตูจะสูงจากพื้นประมาณ5เซนนะครับเพื่อสำหรับปูกระเบื้องนะครับยังไม่ได้ปูกระเบื้อง ก็เริ่มตัดเหล็กเลยละครับ ก็ตัดตามความกว้างที่ห้องเราจะกั้นนะครับ ก็มาดูรางประตูที่จะแขวนนะครับแล้วก็วงกบด้านข้างของประตูนะครับมีแค่2ชิ้นส่วนนี้ ที่เป็นคู่กันนั้นจะเป็นรางประตูนะครับ ก็มาประกอบประตูกับรางประตูกันก่อนนะครับเพื่อเช็คความสูงของประตูแล้วเผื่ออีก5เซน ประตูบวกรางสูงที่1เมตร88ครับ แล้วก็เผื่อ ปูกระเบื้องอีก5เซนเป็น1เมตร93เซนนะครับก็เชื่อมวงกบด้านบนของประตูบานเลื่อนก่อนเลยครับ ก็ต้องจับระดับน้ำก่อนนะครับพอเสมอแล้วค่อยเชื่อมนะครับ วงกบด้านบน พอเสร็จแล้วเราก็จะลองเอารางประตูมาดูแขวนดูครับ กับวงกบด้านข้างนะครับลองเช็คขนาดดูว่าได้ตามที่เราต้องการไหม คือเผื่อปูกระเบื้องไว้5เซนนะครับ จะเสริมวงกบด้านข้างของประตูข้างเดียวนะครับ ลักษณะนี้เพื่อเอาไว้ยึด วงกบประตูบานเลื่อนครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมายึดวงกบด้านข้างของประตูบานเลื่อนนะครับกับส่วนที่เราเชื่อมต่อออกมาเมื่อกี้นี้ ยึดเสร็จก็จะได้วงกบประตูบานเลื่อน ด้านข้างลักษณะนี้นะครับโครงก็จะยื่นออกมานิดนึง เพื่อจะเอาไว้ตีฝากั้นนะครับก็จะยึดทั้งหมด3ส่วนนะครับหัวกลางท้ายเหมือนกันนะครับตัววงกบประตูบานเลื่อน ก็จะฝังฟุกหรือตะปูเกลียวที่แถมมาให้กับชุดบานประตูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับวงกบด้านข้างของประตูบานเลื่อน คราวนี้เราก็จะใส่รางด้านบนกันนะครับ ก็ต้องมาประกอบประตูให้เรียบร้อยนะก่อนนะครับ อันดับแรกก็เป็นมือจับประตูบานเลื่อนเลยนะครับที่ต้องประกอบเข้าไป ก่อนที่จะติดตั้งประตูเราก็จะประกอบมือจับประตูบานเลื่อนก่อนนะครับซึ่งจะติดตั้งง่ายนะครับ ขันน็อตยึดก่อนนะครับ หัวท้าย คราวนี้เราจะมาประกอบอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนึงนะครับต้องใช้หกเหลี่ยมขันนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ เรียบร้อยแล้วครับมือจับของประตูบานเลื่อน คราวนี้ก็จะเริ่มประกอบกันแล้วครับแล้วก็จะแขวนยิงประตูบานเลื่อน ต้องประกอบรางก่อนนะครับ เข้าไปกับประตูบานเลื่อนก่อน แล้วก็นำวงกบด้านบนไปยึดกับวงกบด้านดักข้างของประตูบานเลื่อนที่เรายึดไว้ก่อน ทีแรกนะครับ หาอะไรหนุนประตูให้สูงก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องถือหนัก ส่วนมุมที่เราประกอบไว้ก็จะใช้รีเบตยิงนะครับ ได้ลักษณะนี้นะครับประกอบเสร็จแล้ววงกบด้านบนกับด้านข้าง ใช้ที่วัดระดับน้ำนะครับจับระดับน้ำวงกบด้านบน แล้วก็ยิงน็อตเกลียวเข้ากับโครงเหล็กที่เราทำไว้ ระดับน้ำต้องจับทุกครั้งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเอียงซ้ายเอียงขวานะครับวงกบ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะลองเลื่อนประตูดูนะครับ พอได้ที่เราก็จะยิงน็อตเกลียวตรงกลางของวงกบเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนสำคัญนะครับก็จะปรับประตูบานเลื่อนให้ตรงนะครับไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวาก็จะใช้ระดับน้ำจับนะครับ ก็จะมีรูน็อตอยู่ข้างบน2ตัวประตูนะครับดังภาพที่ผมฉายให้ดู ถ้าข้างไหนสูงหรือต่ำก็หมุนน็อตเอานะครับเพื่อปรับให้สูงต่ำได้นะครับโดยใช้ระดับน้ำเช็คด้านข้างนะครับของประตูบานเลื่อน ตัวล็อกประตูบานเลื่อนด้านล่างนะครับที่จะยึดกับ คอนกรีตหรือกระเบื้องที่เราปูไว้นะครับอันนี้ผมเผื่อไว้5 เซนนะครับก็ต้องปูกระเบื้องก่อนนะครับ พอกระเบื้องเสร็จแล้วก็ ลูกล็อกตัวนี้ก็จะอยู่ด้านในประตูนะครับสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ ประตูบานเลื่อนก็ประกอบเสร็จแล้วครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำฝาผนังกั้นนะครับเพื่อจะปิดช่องว่างอีกฝั่งหนึ่งของ ฝาผนังประตูบานเลื่อนนะครับเวลาปิดประตูงับเข้าแล้วก็จะเกิดช่องว่างอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะใช้เหล็กกล่องขนาด1 นิ้วครึ่งคูณ1 นิ้วครึ่งนะครับกั้นตรงกลางระหว่าง ช่องของประตูบานเลื่อนแขวนนะครับ ก็ต้องเช็คระดับน้ำด้วยนะครับทุกครั้ง เพื่อไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวาให้ลูกน้ำอยู่ตรงกลาง เมื่อเสร็จแล้วก็แต้มเชื่อมไว้ด้านบนก่อนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อมตาย นี่มาดูมุมด้านในนะครับ คราวนี้เราก็จะต้องเจาะ ฟุกที่คอนกรีตนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมเหล็กใส่ให้แน่นนะครับอีกทีหนึ่ง นี้เราก็จะมาวัดขนาดความกว้างของช่องว่างนะครับแล้วก็ตัดเหล็กมาเพื่อจะเชื่อมเป็นเหมือนลักษณะกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับแล้วก็จะตีสมาร์ทบอร์ดปิดด้านนอก ก็ต้องจับระดับน้ำทุกครั้งนะครับ วัดช่วงกลางอีกนะครับแบ่งครึ่ง แล้วก็ใช้เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วเชื่อมครับเพื่อเป็นโครง ขีดแล้วก็เชื่อมเลยครับตรงกลาง เอาไว้เป็นตัวยึดสมาร์ทบอร์ดเวลาตีปิดตรงกลางจะได้ไม่อ่อนนะครับ มีออเดอร์สั่งมาแค่ปิดสมาร์ทบอร์ดฝั่งเดียวนะครับอีกฝั่งไม่ติดนะครับ ผมก็เลยลดขนาดเล็กลงได้นะครับจาก1นิ้วครึ่งเป็น1นิ้วพอครับเพราะว่าตีสมาร์ทบอร์ดปิดแค่ข้างเดียวคือฝั่งด้านนอกนะครับ ก็จะมาเริ่มวัดตัดโครงเหล็กด้านบนของการกั้นห้องอีกทีหนึ่งนะครับจะอยู่ด้านบนของวงกบประตูบานเลื่อนแขวน สมาร์ทบอร์ดกว้างอยู่ที่ 1.20 เมตรนะครับ ยาวที่ 2.40 เมตรนะครับเราก็ต้องคำนวณให้พอดีกับช่องว่างที่เราจะตีปิดนะครับก็ทำโครงเหล็กรับ โครงเหล็กก็เสร็จแล้วครับก็จะตัดสมาร์ทบอร์ดเพื่อจะตีปิดนะครับ ครับพอตีสมาร์ทบอร์ดปิดก็จะได้ลักษณะนี้นะครับเป็นด้านนอกของประตูแขวนบานเลื่อนนะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมขอจบด้วยแค่นี้แล้วครับใครชอบก็ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะครับผมจะหาแบบก่อสร้างใหม่ๆมาฝากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ